จากเรื่องราวของเกม MOBA ระดับโลก League of Legends สู่ Arcane ซีรีส์ animation ที่ได้รับเสียงตอบรับในแง่ดีอย่างล้นหลาม และเพิ่งฉายเรื่องราวองก์สุดท้ายบน Netflix เมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในโอกาสนี้พวกเรา Games On จะขอพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับผู้ให้กำเนิดโลกของ Arcane กับเรื่องราวต้นกำเนิดของ Riot Games สตูดิโอเกมที่ทำมากกว่าเกม มีทั้งเพลงและล่าสุดซีรีส์ animation Riot Games ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2006 ในเมืองซานตาโมนิกา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยชายหนุ่มสองคนที่มีชื่อว่าแบรนดอน เบค ไรส์และมาร์ค แมริล ทรุนดาเมีย ซึ่งทั้งสองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนที่มหาวิทยาลัย Southern California ในสาขาที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจ และทั้งสองก็สนิทสนมกันผ่านการเล่นเกม เบคและแมริลมองว่านักพัฒนาเกมในสมัยนั้น เปลี่ยนเกมที่จะพัฒนาไปเรื่อย ไม่ต่อยอดพัฒนาเกมที่มีอยู่ให้เติบโตมากขึ้น ยกเว้นแค่เพียง mod ในเกม Warcraft อย่าง Defense of the Ancients หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนามว่า Dota ที่ยังคงสนับสนุนคอยอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ ทำให้ตัวเกมเติบโตในระยะยาว เบคและแมริลมองเห็นถึงจุดนี้ และอยากที่จะสร้างเกมที่หารายได้ได้ในระยะยาว โดยไม่จำเป็นต้องออกตัวเกมภาคใหม่ โดยพวกเขาทั้งสองคนได้ไอเดียในการหารายได้มาจากเกมเกมหนึ่งของนักออกแบบเกมชาวเอเชีย ที่ได้เปิดตัวเกมให้เล่นแบบฟรีๆ แล้วค่อยเก็บเงินเพิ่มจากเนื้อหาอื่นๆ ภายในเกมเพิ่มเติม เบคและแมริลได้รับเงินจำนวน 1.5 ล้านเหรียญจากครอบครัวและนักลงทุนใจดี ในการเริ่มก่อตั้ง Riot Games ขึ้นมา ทั้งคู่ได้เปิดออฟฟิศขึ้นในโรงกลึงเก่าของเมืองซานตาโมนิการัฐแคลิฟอร์เนีย และเริ่มมองหาคนที่จะมาช่วยก่อร่างสร้างตัวบริษัทแห่งนี้ ให้ไปสู่สายตาชาวโลก คนแรกๆที่ทาง Riot Games ได้มาร่วมงานก็คือ Steve Phreak Guinsoo หนึ่งในทีมงานผู้ร่วมพัฒนา Dota All Star นั่นเอง หลังจากนั้น Riot Games ก็ได้เริ่มพัฒนาเกมแนว MOBA อย่าง League of Legends และเริ่มมองหานักลงทุนที่สนใจในโปรเจกต์นี้ แมริลได้กล่าวว่า ในระหว่างที่ Riot Games มองหาผู้จัดจำหน่ายเกมที่จะช่วยในการทำการตลาด พวกเขาก็ได้รับการบอกกล่าวมาว่าตัวเกม League of Legends ในตอนนี้ยังขาดโหมด Single Player หรือโหมดเนื้อเรื่องอยู่ แถมยังตั้งใจที่จะเปิดให้เกมนี้เป็นเกมแบบ Free to Play อีกด้วย เล่นเอาผู้จัดจำหน่ายเกมงงเป็นไก่ตาแตกว่านี่มันคือเกมอะไร ทำไมไม่มีโหมดเนื้อเรื่อง แล้วนี่มันเป็นโมเดลธุรกิจแบบไหนกันเนี่ย จากคำวิจารณ์มากมาย และความพยายามระดมทุนอย่างไม่หยุดหย่อนของ Riot Games ในที่สุดพวกเขาก็ได้เงินทุนมาทั้งหมด 8 ล้านเหรียญ จากธุรกิจเงินร่วมลงทุนอย่าง Benchmark และ First Mark Capital รวมถึงบริษัท Tencent ที่ต่อมาในอนาคตจะได้ถือครองสิทธิ์ในการให้บริการเกม League of Legends ในประเทศจีนอีกด้วย หลังจากได้เงินทุนมา Riot Games ก็ได้เดินหน้าพัฒนาเกม League of Legends อย่างต่อเนื่อง มีการเปิดให้ร่วมทดสอบตัวเกมยาวนานถึง 6 เดือน และในที่สุด League of Legends ก็เปิดให้บริการครั้งแรกอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 ตุลาคมปี 2009 ซึ่งต่อมาภายในปี 2013 League of Legends ก็ถือเป็นเกมที่มียอดผู้เล่นสูงที่สุดในโลกณขณะนั้น ในปี 2014 ยอดผู้เล่นเกม League of Legends มีมากถึง 67 ล้านคน และเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีผู้เล่นมากกว่า 100 ล้านคนในปี 2016 ปัจจุบัน Riot Games ถูก Tencent ซื้อกิจการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยความโด่งดังของ League of Legends ที่นอกจากจะเป็นเกม MOBA ตีป้อมที่สนุกแล้ว เนื้อเรื่องเบื้องหลังภายในเกม ถือเป็นอีกจุดเด่นที่มีความน่าค้นหา และเต็มไปด้วยปริศนาที่ทำให้เหล่าผู้เล่น สามารถเอามาตีความต่อยอดเป็นทฤษฎีต่างๆ ได้อย่างมากมายทำให้เหล่าผู้คนที่เล่นเกมนี้ สนุกและสนใจในเนื้อเรื่องที่มีความสอดคล้องกันของแต่ละตัวละคร นอกจากนี้ Riot Games ก็ได้ทำภาพยนตร์ตอนสั้นต่างๆ ออกมาสนองความต้องการของผู้เล่นได้เป็นอย่างดี ทั้งภาพสวย ดูสนุก มี story เบื้องหลังทำให้คนอยากจะติดตาม เมื่อเวลาผ่านไป กระแสการเรียกร้องให้เปิดเผยเนื้อเรื่องในรูปแบบต่างๆ ก็เริ่มมีมากขึ้น รวมถึงมีการทำเพลงประกอบงานแข่งขันชิงแชมป์โลกในแต่ละปี และยังมีเพลงประกอบเนื้อเรื่องแยกต่างๆ อีกมากมายทำให้การขยายจักรวาลของเกม League of Legends ยิ่งเติบโตมากขึ้นไปอีก และหนึ่งในจักรวาลที่ใครหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีก็คือ KDA นั่นเอง ซึ่งกระแสตอบรับของ KDA ก็โด่งดังมาก ดึงความสนใจจากแฟนเกมและคนที่ไม่เคยได้เล่นเกม League of Legends ได้อย่างล้นหลาม จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมากกว่าเดิม ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่น League of Legends ได้เรียกร้องมาตลอดหลายปีว่า Riot ทำภาพยนตร์ หรือซีรีส์เนื้อเรื่องของเกมออกมาสักทีเถอะ และในปี 2019 ซึ่งเป็นช่วงครบรอบ 10 ปีของเกม League of Legends ก็ได้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมากมาย มีการจัดงานครบรอบ 10 ปี โดยภายในงานมีการเปิดตัวละครใหม่ การเปิดตัวเกมใหม่ที่แหวกแนวออกไปจากเกม MOBA ทั้งเกมแนวยิงปืน แนวต่อสู้ เกมการ์ด เกมมือถือ เกมเนื้อเรื่อง และเกมอื่นๆ อีกมากมาย และประกาศที่ทำให้เหล่าแฟนๆ ที่เฝ้ารอการขยายความเนื้อเรื่องของ League of Legends ใจเต้นแรงที่สุดก็คือ การเปิดตัว animation ซีรีส์เรื่อง Arcane เป็นเวลากว่า 2 ปี นับตั้งแต่การประกาศเปิดตัวซีรีส์ Arcane ทาง Riot Games ได้คอยส่ง trailer ออกมายั่วยวนแฟนเกมอยู่เรื่อยๆ และในที่สุดการรอคอยที่แสนยาวนานก็สิ้นสุดลง เมื่อ Arcane ได้ออกอากาศอย่างเป็นทางการบน Netflix เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมา และได้รับคำชมทั้งจากแฟนเกมและคนที่ไม่เคยเล่นเกมอย่างล้นหลาม หลายๆ คนที่ได้รับชมซีรีส์ต่างประทับใจในเนื้อเรื่อง งานภาพและเพลงประกอบกันเป็นอย่างมาก ปัจจุบัน Riot Games ยังคงพัฒนาขยายจักรวาลของ League of Legends อย่างต่อเนื่อง ผ่านเกมหลากหลายแนวที่ทาง Riot ได้พัฒนาขึ้น และกำลังพัฒนาจักรวาลเกมอื่นๆไปพร้อมๆกัน ซึ่งในปัจจุบันเกมที่ทาง Riot กำลังเปิดให้เล่นอยู่ นอกจาก League of Legends แล้วก็จะมี Team Fight Tactics League of Legends Wild Rift Legends of Runeterra Valorant Hextech Mayhem และ Rune King นอกจากนี้ Riot Games ยังมีเกมและโปรเจกต์อีกมากมายที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา เราต้องรอติดตามผลงานของ Riot กันต่อไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับผู้ก่อตั้ง Riot Games ก็คือเบคและแมริลมีนามแฝงว่า Ryze และ Tryndamere ซึ่งเป็นชื่อของตัวละครภายในเกม League of Legends จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวต้นกำเนิดของ Riot Games จากผู้สร้างจักรวาลเกม League of Legends สู่ผลงาน animation ซีรีส์ระดับ Masterpiece อย่าง Arcane ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของสตูดิโอเกมระดับโลก ที่วันนี้ผมได้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ